สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม เอ็น เอฟ ที ที่ชื่อว่า Cryptomines เป็นเกมที่คุณจะต้องหายานอวกาศนะ ไปจ้างนักรบรับจ้างหรือนักขุดครับ ไปตะลุยดานท่องอวกาศ แล้วก็หาทรัพยากรกลับมาให้คุณครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย basic พื้นฐานของเกมนี้ก็คือเกมแบบ Click to Earn นั่นแหละฮะ แต่มีระบบซับซ้อนมากขึ้นนะในเกมนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียด detail จะเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกมนะ เจ้า Cryptomines ครับ เกมนี้อยู่บน chain ของ บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ เปิดให้เล่นเรียบร้อยแล้ว และเขามีเหรียญที่อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Eternal นะ ใครที่จะซื้อเหรียญนะครับ สามารถซื้อบน PancakeSwap ได้ครับ หรือเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของเขานะ ตรงนี้เลยฮะเขามีลิงก์ไป Pancake เรียบร้อยนะครับ สามารถซื้อมาเพื่อเริ่มเล่นเกมได้เลยครับ ในตัวเกมเป็นแบบ Click to Earn เพราะนั้นผมจะพาไปดู Audit ของเขาก่อนนะครับ ในส่วนของ White Paper ของเกมนี้เขาได้ระบุ Audit ไว้ สอง เจ้านะ เจ้าแรกครับ คนที่ชอบในสไตล์ Click to Earn หรือเกมสายซิ่งเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ เพราะเขาใช้ Audit ที่ชื่อว่า Tech Audit ครับ หลายๆเกมใช้ Tech Audit นะครับที่เป็นแบบ Click to Earn นะ ไม่ว่าจะเป็น CryptoZoon Plan to Earn หรือแม้กระทั่ง Rocket นะครับ เพราะว่าก็ Tech Audit น่าจะตรวจผ่านง่ายแหละ แต่เขามี Audit อีกเจ้าหนึ่งครับ ชื่อว่า อาร์ ดี Auditor ผมพาไปดูในข้อมูล Twitter ของเจ้า อาร์ ดี Auditor แล้วกันนะครับ ตัว Audit นะ มีผู้ติดตามอยู่ หมื่นหกพัน คนครับ แล้วก็ส่วนต่างๆที่เขาเคย Audit มาเป็นเกมหรือเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ก็กลางๆล่ะสำหรับตัว อาร์ ดี Auditor นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้า Cryptomines ผมก็ให้เกรดเขาอยู่ในเกรดที่กลางๆแล้วกันนะ คือมี Audit ละ แต่ก็ไม่ได้เป็น Audit ที่น่าเชื่อถืออะไรมากเท่าไหร่ แต่ถือว่ามี ถือว่ามีนะ ส่วนอื่นๆของตัวเกมมีอะไรอีกบ้างครับ ทีม Developer ครับ ทางทีม Developer ก็มีการเปิดหน้าเรียบร้อยนะครับ และหน้าก็เป็นคนจริงซะด้วยนะ มีชื่อมีประวัติเรียบร้อย ใครสนใจมาดูได้ในรายละเอียดของ White Paper ของตัวเกมครับ มาดูโซเชียลมีเดียของเกมกันบ้างดีกว่าครับ Cryptomines มี Twitter ผู้ติดตามอยู่ หมื่นหนึ่งพัน คนครับ Create หรือเข้าร่วมเมื่อสิงหาคมเดือน แปด นะ ก็ราวๆ สอง เดือนมาแล้วนะครับ ใน Telegram ในกลุ่มนะครับ มีอยู่ สี่พัน คน เป็นกลุ่ม Announcement นะ หรือกลุ่มประกาศครับ รายละเอียดอื่นๆของตัวเกมมีอะไรบ้างครับ เราไปดูในส่วนของ White Paper ของเกมนะครับ Cryptomines เนี่ยก็คือจะมีส่วนที่คุณจะต้องไปหามา สอง ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือยานอวกาศของคุณ แล้วก็ Worker หรือคนงานนี่แหละ ที่จะไปขุดเหมืองให้คุณนะครับ โดยใช้เหรียญ Use Case ในเกมเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Eternal ครับ อยู่บน Binance Smart Chain นะ ระบบของเกมนี้เป็นอย่างนี้ครับ เบื้องต้นมันจะมีกล่องกาชาปองอยู่แล้วล่ะ คุณต้องสุ่มกล่องมา สอง ส่วนครับ มา สอง ส่วนนะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียด gameplay ผมพาไปดูตรงนี้แล้วกัน เกมที่ผมชอบนะใน White Paper นี้เขามี step ให้ดูด้วยนะครับ มี step ให้ดูด้วยนะว่าเริ่มต้นเกมนี้ คุณจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ เริ่มต้นอันดับแรกแหละคุณต้องมีเหรียญที่ชื่อว่า Eternal ครับ เป็นเหรียญของเกมที่ผมบอกไปแล้วว่าคุณสามารถซื้อได้ใน PancakeSwap จากลิงก์ในหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ เมื่อคุณมีเหรียญของเกมมาแล้วนะครับ เกมนี้มันมีระบบ Oracle นะ ซึ่งจะปรับมูลค่าค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งรางวัลตาม rate ของตัวเงินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเหรียญตกราคาเหรียญขึ้น ก็มีผลนิดหน่อยนะครับสำหรับจำนวนเหรียญที่คุณได้มา แต่คุณจะได้ fix มาใน ยู เอส ดอลลาร์ที่มูลค่าพอๆกับเดิมหรือเท่าเดิมครับ เมื่อคุณแลกเหรียญมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันดับที่ สอง คือคุณจะต้องมาซื้อทางยานอวกาศนะ คุณสามารถเลือกซื้อยานอวกาศได้ สอง แบบครับ คือแบบกาชาปอง หรือไปซื้อจากตลาดก็ได้นะครับ และก็มาเลือกซื้อเจ้าคนงานของคุณที่จะไปขุดเหมืองครับ เหมือนกันเลยกาชาปองหรือจากตลาดก็ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียด detail ในการเลือกซื้อผมจะไปบอกอีกทีหนึ่ง เมื่อคุณได้คนงานของคุณแล้ว คุณได้ยานอวกาศของคุณแล้วต่อไปครับ คุณก็เอาไปท่องอวกาศ ไปตามดวงดาวต่างๆนะเพื่อหาผลประกอบการครับ ทรัพยากรต่างๆ หรือเหรียญ Eternal ที่คุณจะขุดได้จากดวงดาว จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ เป็นแบบ Click to Earn ที่ผมบอกแล้วนะครับ หนึ่งวันคุณสามารถส่งดาวหรือส่งตัวละครไปขุดในดาวนั้นๆ ได้ หนึ่ง ครั้งครับ ครั้งเดียวต่อวันนะ แล้วก็มันก็จะคำนวณมาว่าคุณจะได้ผลมาไหม เราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวทางด้านยานอวกาศแล้วก็คนงานกันบ้างนะครับ ในรูปแบบของเกมเนี่ยเขาจะมีการขุดเหมืองนะ และรางวัลกลับมาจะมีระบบล็อกเหรียญครับ ครั้งแรกวันแรกมันจะล็อกเอาไว้มีค่า tax fee ค่าธรรมเนียมในการถอนนั่นแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และจะถูกลดลงในทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ต้องการจะเสีย tax คุณก็รอก่อนนะ ส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเกมมีความเสี่ยงเกมสาย Click to Earn จะเป็นแนวซิ่งหรือเปล่า ก็อาจจะถอนมาโดยยอมเสียค่าธรรมเนียมก็ได้นะครับ และคนงานหรือยานอวกาศคุณจะส่งได้ maximum once นะครับหนึ่งครั้งต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือวันละครั้งนั่นแหละฮะ และทีนี้ตัวยานอวกาศหรือตัว worker คนงานคุณ คุณจะคัดเลือกยังไง ถ้าคุณจะไปซื้อในตลาดหรือลองสุ่มกาชาปองนะครับ ยานอวกาศมี rate หรือมี rank rarity เนี่ยแบ่งเป็น ห้า ดาวครับ หนึ่ง ดาวจนถึง ห้า ดาวนะ แต่ละดาวแต่ละความ rare แตกต่างกันตรงจำนวน worker หรือจำนวนคนงานที่ขึ้นยานไปด้วยครับ หนึ่ง ดาวขึ้นได้แค่คนเดียวนะ ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับ ห้า ดาวพาคนไปได้ ห้า คนครับ ซึ่งจำนวนยานที่คุณมีได้ใน fleet หรือในตัวละครของคุณในหนึ่ง wallet เนี่ย คุณจะมียานได้ maximum สูงสุดแค่ สิบ ลำเท่านั้นครับ สิบ ลำนะ และแต่ละดาวขออภัยแต่ละความ rare แต่ละยานของคุณเนี่ยจะหายังไงแล้วต้องหากี่ตัวละครกันแน่ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว ไปดูที่ Planet กันก่อนครับ Planet คือดวงดาวที่คุณจะไปขุดนะ ดวงดาวที่คุณจะไปขุดครับ เขามีข้อจำกัดหรือ limitation ของดวงดาวดังนี้ครับ ดวงดาวดวงแรกเนี่ย คุณต้องมี mining power หรือแรงขุด หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย นะ ดาวดวงที่สองคือ สองร้อย หมายความว่าถ้าในทีมของคุณรวมยาน รวมกับ worker หรือคนงานของคุณเนี่ย แรงขุดไม่ถึง หนึ่งร้อย คุณไปสุ่มกาชาปองได้ยานที่ หนึ่ง ดาว ซึ่งมีคนได้คนเดียวนะ และคนของคุณเนี่ยพลังงานหรือค่าพลังขุดไม่ถึง หนึ่งร้อย ครับ คุณจะไม่สามารถส่งยานหรือส่งคนไปดาวดวงไหนได้เลย เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องคำนวณดีๆนะ ว่ายานของคุณถ้าคุณได้ยานที่เป็น หนึ่ง ดาว มีคนเดียวคุณต้องไปหาคนจากตลาด หรือสุ่มให้ได้ power ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ขึ้นไป คุณถึงจะเริ่มหาเงินจากเกมนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันถึงมีคนมาขายของดาวเยอะๆกันเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้ยานอวกาศ หนึ่ง ดาวครับ เขาแนะนำว่าคุณควรหา worker ที่มีความแรงตั้งแต่ สาม ดาวขึ้นไป เพราะค่าพลังงานขุดจะเยอะครับ เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมไปหายานอวกาศที่มี ห้า ดาว จุคนได้ ห้า คน และคนมี Mine Power น้อยๆ ก็ได้อย่างสิ คำตอบก็คือได้ครับ แต่เกมนี้มันอยู่ใน chain บี เอส ซี นะ ซึ่งทุกธุรกรรมที่เป็น on chain มันจะมีค่าแก๊สครับ ยิ่งคุณมีจำนวนคนเยอะ ยานอวกาศคุณเยอะก็ตาม คุณมียานอวกาศ หนึ่ง ดาวเยอะ คุณมีคนงาน หนึ่ง ดาวเยอะ แม้พลังจะรวมกัน หนึ่งพัน Mine Power แต่คุณจะเสียค่าแก๊สเยอะนะครับ ตามจำนวน เอ็น เอฟ ที ที่คุณมีครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากที่จะเสียค่าแก๊สน้อย คุณอาจจะมียานอวกาศ หนึ่ง ดาว แล้วก็คน ห้า ดาวก็ได้เนาะ เพื่อที่จะส่ง Mine Power ไปเยอะๆ แล้วก็ไปดาวที่ได้ผลผลิตหรือเหรียญเยอะครับ อันนี้ก็คือวิธีการวางแผนของตัวคุณเองนะ เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Worker บ้างครับนะ Worker ก็ตามที่ผมบอกเลย มีความแรงตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง ห้า ดาว ซึ่ง หนึ่ง ดาวเนี่ย Mine Power อยู่แค่ สิบห้า จนถึง ห้าสิบ นะ สอง ดาวอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ครับ ก็ไล่ขึ้นไป ถ้าเป็น Worker หรือคนงาน ห้า ดาว ค่าพลังหรือ Mine Power จะเริ่มต้นที่ สองร้อย ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนจะขุดดาวดวงไหน คุณต้องคำนวณเกี่ยวกับ Worker คนงานของคุณ รวมไปถึงยานอวกาศของคุณด้วยครับ ระบบอีกหนึ่งระบบครับที่มีก็คือสัญญาค่าจ้าง Worker หรือคนงานครับ ซึ่งการจ้างคนงานมาทำงานไม่ได้จ้างฟรีนะ คุณเปิดกาชาปองหรือซื้อมา คุณจะต้องเสียค่าจ้างด้วยครับ ค่าจ้างเนี่ยตกวันละ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ครับ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะ แต่จ่ายด้วยเหรียญ Eternal และก็จะเป็นราคาแบบ Oracle Price ปรับขึ้นปรับลงตามมูลค่าของเหรียญเองครับ คุณสามารถจ้าง เจ็ด วันก็ได้ สิบห้า วันก็ได้ สามสิบ วันก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนทั้ง เจ็ด สิบห้า หรือ สามสิบ ค่าจ้างเท่าเดิมครับ วันละ หนึ่ง ยู เอส นะ ก็ผันผวนตามแต่เรทของ ยู เอส ดอลลาร์กับเหรียญ Eternal ณ ขณะนั้นแหละ ถ้าคุณ ซื้อหรือคุณจ้าง ตอนที่ราคาเหรียญ Eternal มันตกอยู่ คุณก็อาจจะคุ้มค่านะเมื่อมันขึ้นไป แล้วคุณก็จะได้เหรียญ Eternal มาในราคาที่สูงขึ้นอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่การวางแผนของแต่ละคนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการในการเล่นมันจะมีหลายส่วนนะ อันดับแรกย้ำกันอีกที คุณหายานอวกาศของคุณก่อน อันดับสอง คุณหาคนงานของคุณครับ มาคำนวณกันว่า My Power คุณเท่าไหร่ ไปดาวดวงไหนได้บ้าง พอไหม ถ้ามันไม่พอคุณต้องหายานหรือหาคนงานเพิ่มที่มีความแรมากขึ้น ส่วนต่อมาคุณต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งมาจ้างคนงานด้วย ถ้าเกิดว่าคุณมีคนงานเยอะ คุณก็ต้องเสียเงินในการจ้างงานเยอะครับ และดาวแต่ละดวงมันก็จะมีอัตราความสำเร็จแตกต่างกันเนาะ ถ้าคุณเห็นนะครับ success rate ด้านนั้นฝั่งขวามือนะ ยิ่งออกไปไกลเท่าไหร่ ค่าพลัง My Power ใช้มากเท่าไหร่ ผลตอบแทนกลับมาเยอะเท่าไหร่ อัตราความสำเร็จจะน้อยลงครับ จะน้อยลงนะ ดาวยิ่งเยอะมากขึ้นนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็มีสิทธิ์ครึ่งๆละจะได้หรือไม่ได้นะครับ ระบบนี้เขามีระบบอีกอย่างหนึ่งมารองรับครับ คือ Veteran Guild ครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าคุณมีค่า My Power สูงมากขึ้น แต่ดาวดวงแรก สมมติดาวดวงแรกนะ มีค่า My Power ที่ต้องการคือ หนึ่งร้อย ครับ แต่คุณเอา My Power ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไปสู่ดาวดวงแรกเลย มันจะมีโบนัส rate ขึ้นครับ คือโบนัสเนี่ยปกติเนี่ย rate ดาวดวงแรกคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยิ่งคุณทบเข้าไป มันจะมีโบนัสให้อัตราสำเร็จมากขึ้นครับ นะหมายความว่าถ้าเกิดคุณไปดาวดวงหลังๆครับ อย่างเช่นดาวดวงที่เก้าเนาะ มีอัตราความสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณถมคนงานไป คุณถมจำนวน worker และ My Power ลงไปครับ มันจะบวกโบนัสพิเศษเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาให้ ทำให้คุณมีสิทธิ์ขุดได้มากขึ้น และเปอร์เซ็นต์ในการขุดได้สูงขึ้นครับ แต่มันจะมี rate สูงสุดด้วยนะ เพราะนั้นคุณต้องลองคำนวณดีๆครับ ระบบอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบ Marketplace ครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วคนก็จะมาวางขายกันในตัว Worker หรือแม้กระทั่งยานนะครับ ให้คุณมาเลือกซื้อนะ และมีอัตราภาษีด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับโทเค็นเขาดีกว่าครับ Eternal Token นะครับ ซึ่ง Eternal Token เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดก็คือหนึ่งอ่ะขออภัยห้าล้านเหรียญครับ ห้าล้านโทเค็นนะ Eternal ครับ มีการล็อกเหรียญในส่วนต่างๆก็ดังรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับ ขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการปล่อยออกมาเล่นเกมได้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง Eternal Token เนี่ยคุณก็จะใช้ในส่วนต่างๆของเกมแหละ การจ่ายค่าธรรมเนียม การจ่ายค่าจ้างคนงานเนาะ แล้วก็ระบบของเกมก็จะดึงกลับเข้าไปในระบบนะ ซึ่งเขาวาง tokenomics ไว้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าทุกๆเจ็ดวันล่ะ คุณต้องจ่ายละ Eternal Token กลับไปเป็นค่าจ้างของคนงานของคุณนะ แล้วก็มีอัตราที่จะ fail ด้วยนะสำหรับภารกิจนั้นๆนะครับ โดยรวมของตัวเกมประมาณนี้เลยนะครับ มาดู roadmap ดีกว่าส่วนสุดท้ายของตัวเกมนะครับ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรถึงไหนบ้างแล้วครับ ในเฟสแรกนะครับ ก็ทำไปเกือบหมดแล้วนะ list ลง PancakeSwap การซื้อขายได้เรียบร้อยเริ่มเล่นเกมแล้วครับ มี list ลง CoinMarketCap แล้วก็ CoinGecko เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเฟสของการทำ Marketing ละและในส่วนเฟสที่ สอง ครับ ช่วงเดือนตุลาคมก็จะมีระบบต่างๆ เพิ่มขึ้น เขาพยายามจะสร้าง community มากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึง Public กระจายข่าวไปสู่ตัวเกมในส่วนต่างๆด้วยนะครับ เฟสที่ สาม หรือช่วงปลายปีครับ พฤศจิกายนกับธันวาคม จะมีตัวละคร character ต่างๆ มากขึ้น ตัวยานมากขึ้น รวมไปถึงระบบของการ พี วี พี หรือการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ ซึ่งน่าติดตามมากว่าตัวเกมจะเป็นยังไง จะสามารถหาเงินได้จากส่วนนี้ได้อีกหรือเปล่า นะใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งทางกลุ่ม Telegram ของผู้เล่นคนไทยด้วยนะ รวมไปถึงเว็บไซต์ของตัวเกมและรายละเอียดต่างๆครับ ก็เป็นเกมในสไตล์ Click to Earn ที่มีระบบต่างๆ รองรับได้เป็นอย่างดีนะครับ และ Tokenomics วนเวียนกลับไปสู่ระบบได้นะ ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะไปต่อได้อีก อีกสักพักล่ะนะครับ ไม่น่าจะตายในเร็ววันหรือ ห้า วัน เจ็ด วันล่ะนะ แต่จะถึงเท่าไหร่ต้องลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Cryptomines ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ